สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนบ้านลุงเขว้าทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูนันทิดา จิตนิยมในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะซึ่งในวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียนค่ะแต่ก่อนที่จะไปเรียนนั้นนะคะในช่วงนี้ให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นดังนั้นหากไม่จำเป็นนักเรียนงดออกจากบ้านนะคะหรือถ้าหากมีความจำเป็นก็ให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยนะคะหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และยืนเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเราเองนะคะให้ห่างไกลจากโควิดนะคะวันนี้นักเรียนหลายคนอาจจะว่าอ้าวทำไมคุณครูไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะก็เพราะว่าตอนนี้คุณครูอยู่คนเดียวนะคะก็คงไม่มีปัญหานะคะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะก่อนที่เราจะไปเรียนเนาะอ่ะพร้อมกันทุกคนแล้วนะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะเราไปดูกันก่อนนะคะว่ามันมีความสำคัญยังไงภาษาเนี่ยนะคะภาษาเนี่ยนักเรียนมันเป็นเครื่องมือที่เขาใช้ในการสื่อสาร นะคะหรือถ่ายทอดความรู้ความคิดจากคนหนึ่ง ไปสู่อีกคนหนึ่งนะคะโดยมีระเบียบของเสียงเป็นตัวกำหนดนะคะภาษาที่ใช้มันจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันนักเรียน แบ่งเป็นสองลักษณะหนึ่งวัจนภาษา และสองอวัจนภาษานะคะภาษาไทยถ้ามีคำว่าอะนำหน้าแปลว่าไม่ นะคะจำไว้ให้ดีเลยนะคะภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารแบ่งเป็น สองลักษณะนะคะหนึ่งคือวจนภาษาและสองคืออวจนภาษา เราไปดูนะคะวจนภาษาคืออะไรวจนภาษาก็คือภาษาที่เราใช้คำพูด ในการติดต่อสื่อสารนะคะหรืออาจจะใช้ตัวหนังสือ หรืออักษรแทนคำพูดนั้นได้นะคะแต่มีระเบียบ และวิธีการใช้ตามหลักของภาษานะคะตามหลักเกณฑ์ของภาษา ในเมื่อวจนภาษาคือการใช้คำพูดในการติดต่อสื่อสารนะคะหรือตัวหนังสือตัวอักษรแล้วนะคะอวจนภาษาอะในภาษาไทยคือแปลว่าไม่ อวจนภาษาคืออะไรคะก็คือภาษาที่นอกเหนือจากคำพูดหรือตัวหนังสือนั่นแหละ นะคะได้แก่อะไรได้แก่ภาษาท่าทางเช่นการพยักหน้า การยิ้ม การโค้งคำนับ นะคะ การใช้มือ นะการใช้มือ เยี่ยม นะคะ สู้ๆนะคะ I love you นะคะ ภาษามือก็เป็นอวัจนภาษานะคะ เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าภาษาท่าทางนั่นเองนะคะ ใช้แขนในการประกอบรวมไปถึงสัญลักษณ์ต่างๆ อืม นั่นก็คืออะไรบ้างคะ ไฟจราจรนะขึ้นสีแดงอ่าต้องหยุดและอันตรายนะคะ สีแดง สัญลักษณ์แทนความอันตรายนะคะ สีเหลือง นะคะ เตรียมหยุดนะคะ สีเขียว ปลอดภัยไปได้นะคะ หรือสัญลักษณ์ธงนะคะ อ่าภาษามือต่างๆนะคะ เราสามารถ เรียนรู้ได้นะคะ พวกนี้เป็นอวัจนภาษานะคะอ่าโดยสรุปแล้วก็คือ วจนภาษานั้นเป็นภาษาที่ใช้คำพูด หรือการเขียนตัวหนังสืออักษรแทนคำพูด นะคะ เขาเรียกว่าวัจนภาษา ส่วนอวัจนภาษาก็คือภาษาท่าทาง นะคะ การพยักหน้า การส่ายหน้า นะคะ การปรบมือ นะคะ พวกนี้เป็นอวัจนภาษานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะ ทั้งวจนภาษาและอวัจนภาษาที่คุณครูได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ภาษาที่เราจะใช้ในการสื่อสารนั้นเนี่ยนักเรียน นอกจากจะสื่อความรู้ความคิดความรู้สึก ทัศนคตินะคะ สิ่งต่างๆที่บุคคลหนึ่งแสดงหรือถ่ายทอดออกมาแล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลด้วยนะคะ ก็คือการเป็นมิตรภาพนะคะ ดังนั้นในการสื่อสารจึงจำเป็นต้องเลือก รู้จักเลือกใช้ทั้งภาษาพูด และภาษาเขียน ให้เหมาะสมกับโอกาส นะคะ หรือกาลเทศะ กาละ การ แปลว่าเวลา เทศะคือสถานที่ก็คือให้รู้จักใช้ว่าใช้ในโอกาสไหน เวลาไหนนะคะ สถานที่ไหนนะคะ และระดับของบุคคล นะคะ ผู้ที่มีความอาวุโสกว่า ผู้ที่เด็กกว่า นะคะ หรือวัยเดียวกันนะ เพื่อจะทำให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะว่าในการใช้ภาษานั้นนะคะ ถ้าจะให้เหมาะสมกับโอกาสกาลเทศะหรือระดับของบุคคลแล้วนั้น จะต้องมีการแบ่งระดับของภาษานะคะ ในที่นี้คุณครูแบ่งระดับของภาษาเป็นสามระดับ นะคะอ่าเพื่อให้เหมาะกับกาลเทศะและบุคคลนั่นเองนะคะ ได้แก่หนึ่งระดับทางการ สอง ระดับกึ่งทางการและ สาม ระดับไม่เป็นทางการนะคะเรามาดูแต่ละระดับกันก่อน ภาษาระดับทางการคืออะไร ก็คือเป็นภาษาที่ใช้ในงานพิธีการที่เป็นทางการนะคะ ยอมรับว่าภาษาที่ได้มานั้นถูกต้องดีงาม เช่น การกล่าวถวายพระพร การกล่าวรายงานนะคะ วันสำคัญต่างๆนะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ การบวงสรวงสดุดีบรรพบุรุษ การกล่าวต้อนรับบุคคลสำคัญนะคะ ประกาศแต่งตั้งตำแหน่งหรือยศแก่บุคคลสำคัญ หรือใช้กล่าวในที่ประชุมที่เป็นทางการนะคะ เช่นการพูดอภิปรายบรรยายในที่ประชุมนะนักเรียนในจดหมายธุรกิจนะคะ การกล่าวสุนทรพจน์ การกล่าวอวยพรต่างๆนะคะอ่าหรือหนังสือที่นักเรียนเรียนไปนะคะ ข้อความที่อยู่ในหนังสือนั้นเป็นภาษาระดับทางการนะคะ หนังสือราชการต่างๆอ่าเวลาโรงเรียนมีการแจ้งหยุดเรียนนะคะ หรือเปิดภาคเรียนนะคะ วันไหนวันไหนก็จะมีหนังสือราชการไปนะคะ นี่ภาษาเหล่านี้จะเป็นภาษาระดับทางการเป็นระดับที่หนึ่งเลยนะคะ คือเป็นภาษาเขียนนะคะ และใช้คำที่เป็นทางการนะคะ เป็นระเบียบแบบแผนนะคะ มีการกำหนดแบบแผนนะคะอ่านี้นะคะ เขาเรียกว่าภาษาระดับทางการนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ภาษาระดับทางการ ก็เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศจะใช้มาตรการเด็ดขาดในการปราบปรามยาเสพติดนะคะอ่าใช้คำที่เป็นทางการนะคะ การดื่มสุรามีโทษต่อร่างกายนะคะ ถ้าใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการก็เปลี่ยนจากคำว่าสุราเป็นดื่มเหล้านะคะ แบบนี้เป็นต้น แต่นี่เป็นภาษาทางการนะคะ การเสพของมึนเมาจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนี้นะคะอ่าต่อไปภาษาระดับกึ่งทางการนะคะ ภาษาระดับกึ่งทางการก็คือมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการเอามารวมกันนะคะ คือภาษาที่เราใช้ในการสนทนาระหว่างบุคคลที่เรารู้จักกันนะคะ แต่ไม่ได้สนิทกันมากนะคะ อาจจะมีฐานะตำแหน่งอย่างเช่นนักเรียนกับคุณครู หรืออายุต่างกันนะคะ แต่เราจะต้องรักษามารยาทในการสนทนาด้วยนะคะอาอาจจะมีการบรรยายในห้องเรียน การแนะนำบุคคลแนะนำเพื่อนนะคะ ให้รู้จักกันนะคะ การปราศัยการกล่าวหาเสียงนะคะประกาศนะคะ ปาฐกถา ประกาศต่างๆของโรงเรียนนะคะโฆษณาขององค์กรบริษัทห้างร้านนะคะหรือสมาคมต่างๆนะคะหรืออาจจะเป็นการเขียนข่าวในหนังสือพิมพ์นะคะก็ก็มีนะคะภาษาระดับกึ่งทางการ เรามาดูนะคะตัวอย่างภาษาระดับกึ่งทางการเช่นตำรวจจับฆาตกรวางระเบิดรถยนต์เพื่อฆ่าแฟนสาวนะคะอ่าตำรวจจับฆาตกรนี้เป็นภาษาที่เป็นทางการนะมารวมกับคำว่าอะไรนักเรียน อ่าวางระเบิดเพื่อฆ่า นะคะฆ่านี่เป็นภาษาพูดและภาษาที่ไม่เป็นทางการดังนั้นถ้าเราเอาคำที่เป็นภาษาที่เป็นทางการมารวมกับภาษาที่ไม่เป็นทางการมันจะเป็นภาษาระดับกึ่งทางการทันทีนะคะอ่าคำนี้เพื่อ เปลี่ยนจากถ้าจะเป็นคำว่าฆ่าที่เป็นทางการคืออะไรคะนักเรียน อ่าใช้คำว่าอะไร ฆาตกรรมได้นะคะเพื่อฆาตกรรมแฟนสาวอ่าประโยคนี้ถึงจะเป็นทางการนะคะแต่อันนี้ใช้คำว่าฆ่าซึ่งมันไม่เป็นทางการนะคะเมื่อมารวมกับประโยค ที่อยู่ด้านหน้าตำรวจจับฆาตกรเนี่ย ฆาตกรก็คือผู้ที่ทำการฆ่า นะคะอ่า อันนี้เกิดจากคำที่เป็นทางการรวมกับไม่เป็นทางการดังนั้นประโยคนี้เป็นภาษาระดับกึ่งทางการนะคะ หลังเลิกงานคนงานกลุ่มนี้ จะนั่งดื่มเหล้าเป็นประจำเห็นไหมคะอ่าอันนี้ก็เป็นภาษาที่เป็น กึ่งทางการนะคะอ่าต่อไปเราไปดูภาษา อ่าระดับไม่เป็นทางการนะคะ ภาษาระดับไม่เป็นทางการนักเรียนจะคุ้นชินกันมากนะคะเพราะเพราะว่าเราใช้กันบ่อยในชีวิตประจำวันนะคะเราเรียกอย่างหนึ่งว่าภาษาปากนั่นเองเป็นภาษาที่เราใช้พูดนะคะในชีวิตประจำวันหรือใช้กับคนที่สนิทสนมกันคุ้นเคยกันเป็นการส่วนตัวคือสนิทกันมากๆนะคะบางครั้งเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงความสุภาพของภาษานะคะหรือไม่ได้เป็นแบบแผน นะคะอย่างภาษาทางการไม่มีรูปแบบของภาษานะคะภาษาปากจะใช้การพูดมากกว่าการเขียนนะคะนอกจากนี้ยังใช้ในการเขียนนวนิยายนะคะมีการใช้ภาษาพูดนะคะเรื่องสั้น ละครนิทานภาษาโฆษณาภาษาหนังสือพิมพ์นะคะอ่าหรือบันเทิงคดีต่างๆนะคะเป็นการบันทึก ประจำวันบันทึกส่วนตัวของพวกเราก็ใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการได้นะคะอ่ามาดูภาษาที่ไม่เป็นทางการตัวอย่างเช่น ในยุคที่ข้าวของแพงคนส่วนใหญ่ ชักหน้าไม่ถึงหลังต้องใช้ปากกัดตีนถีบหาเงินเลี้ยงครอบครัว จับกังพวกนี้จะจับกลุ่มนั่งกินเหล้ากันทุกวันนี่คือ อ่าเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะอ่านักเรียนเห็นไหมคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังเป็นสำนวนและนะคะ ต้องปากกัดตีนถีบตีนเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะแต่เป็นภาษาปากภาษาพูด หาเงินเลี้ยงครอบครัวจับกังก็คือพวกที่ใช้แรงงานนะคะอ่ากรรมกรที่ใช้แรงงานแบกหาม นะคะแบกหามอย่างหนักนะคะพวกนี้จะจับกลุ่มนั่งกินเหล้าจากคำว่าดื่มเหล้าเป็นกินเหล้าเป็นภาษาพูดภาษาปากนะคะอ่าจากคำว่าประจำเป็นทุกวันเห็นไหมคะนี่คือเป็นภาษาที่มันไม่เป็นทางการนะคะนักเรียนอ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้ภาษาระดับต่างๆนะคะนักเรียนแบ่งเป็นสามระดับด้วยกันหนึ่ง ระดับทางการสองภาษาระดับกึ่งทางการและสาม ภาษา ที่ไม่เป็นทางการนะคะอ่าอย่างเช่นภาษาทางการ บิดาหรือมารดา นะคะถ้ากึ่งทางการเราจะใช้อะไรคะคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะถ้าภาษาที่ไม่เป็นทางการพ่อแม่ นะคะอ่าบางทีก็มีภาษาถิ่นด้วยนะคะถ้าไม่เป็นทางการนะคะอีพ่ออีแม่ นะคะอ่าก็ได้นะคะถ้าในระดับที่ไม่เป็นทางการก็คือสนิทสนมกันคุ้นเคยกันนะคะอาจจะไม่ได้คำนึงถึงความสุภาพมากเท่าไหร่นะคะ อ่าต่อไป ถ้า ภาษาทางการคำว่าดื่มสุราภาษากึ่งทางการเราใช้คำว่า ดื่มเหล้านะคะถ้าไม่เป็นทางการเลยก็คือใช้คำว่า กินเหล้า นะคะอ่าภาษาทางการศีรษะ นะคะศีรษะนะทางการถ้ากึ่งทางการเราใช้คำว่าหัว ถ้าไม่เป็นทางการเราใช้คำว่า หัวหรือกระบาลก็ได้นะคะภาษาทางการคำว่าพูดเท็จ อ่าพูดเท็จเป็นภาษาทางการ ถ้ากึ่งทางการคือพูดปด นะคะถ้าไม่เป็นทางการก็คือโกหก ขี้ปดอ่าขี้ตัวนะคะอันนี้ได้นะคะภาษาทางการถึงแก่กรรม ภาษากึ่งทางการตาย หรือ เสียชีวิต หรือสิ้นใจ ภาษาไม่เป็นทางการใช้คำว่าอะไรคะ อ่าภาษาไม่เป็นทางการใช้คำว่าตายนะคะ อ่า เราไปดูอีกนะคะภาษาทางการเรือนจำ อ่าเรือนจำนะคะภาษากึ่งทางการใช้ตารางถ้าภาษาไม่เป็นทางการใช้คุก อืมซังเต้ นะคะอ่าภาษาทางการเชิญหรือเรียนเชิญ ภาษากึ่งทางการใช้เชิญเฉยๆถ้าไม่เป็นทางการใช้ เรียกหรือชวนก็ได้นะคะภาษาทางการรับประทาน กึ่งทางการใช้อะไรคะกินหรือทานนะคะถ้าไม่เป็นทางการใช้ มัมนะคะยัด หรือหนักไปกว่านั้นก็มีนะคะแต่มันไม่ค่อยสุภาพคุณครูก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่นะคะถ้าภาษาที่เป็นทางการสถานีตำรวจถ้ากึ่งทางการเราจะใช้คำว่าอะไรคะ โรงพักนะคะไม่เป็นทางการก็ใช้โรงพักเหมือนกันนะคะทางการ อุจจาระนะคะถ้ากึ่งทางการอุจจาระก็ยังเป็นอุจจาระอยู่ถ้าไม่เป็นทางการก็อะไรคะ อ่านะคะนี้เรา รู้ดีนะคะอ่า ขี้นั่นเอง ไปดูต่อนะคะภาษาทางการปัสสาวะ ถ้ากึ่งทางการก็ยังใช้ปัสสาวะอยู่ถ้าไม่เป็นทางการก็คือไปเยี่ยว นะคะอ่า ต่อไปสุนัขนะคะที่เป็นภาษาทางการกึ่งทางการก็ยังใช้สุนัขอยู่ถ้าไม่เป็นทางการก็ใช้หมานะคะ ภาษาทางการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะคะถ้ากึ่งทางการเราใช้คำว่าผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกสภาผู้แทนได้ ถ้าไม่เป็นทางการเราชอบเรียกอะไรคะสส นะคะอ่าต่อไปภาษาทางการแพทย์หรือนายแพทย์ ถ้ากึ่งทางการเราเรียกคุณหมอถ้าไม่เป็นทางการหมอนะคะไปหาหมอนะคะถ้ากึ่งทางการก็ไปพบคุณหมอนะคะถ้าเป็นภาษาที่เป็นทางการก็คืออ่าไปพบแพทย์หรือนายแพทย์นั่นเองนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะหวังว่านักเรียนนะคะคงจะเข้าใจนะคะก็ให้นักเรียนทุกคนหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะซึ่งคุณครูก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะคะวันนี้เราเรียนไปสองเรื่องย่อยๆด้วยกันนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คืออะไรคะลักษณะของภาษาแบ่งเป็นสองลักษณะก็คือวจนภาษาและ อวจนภาษานะคะและเรื่องย่อยที่สองก็คือระดับของภาษาแบ่งเป็นสามระดับใหญ่ๆเลยนะคะได้แก่ภาษาทางการกึ่งทางการและ ไม่เป็นทางการนะคะหวังว่าทุกคนคงจะสามารถทำแบบทดสอบได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้คุณครูนันทิดาก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ